สวัสดีครับ วันนี้ จะไปตกปลากันนะหนึ่ง ตอนนี้ก็ประมาณ6 โมงแล้ว เราคุยกันไว้ว่า ประมาณตี 5 ตี 5ถึงแล้วก็6 โมงถึงไต่ตกปลา วันนี้ทริปลงเรือ ล่าปลาช่อนปลาชะโด เดี๋ยวเราไปลุยกันดีกว่า วันนี้เราจะได้กี่ตัวกัน ไป ลุย วันพุธที่เท่าไหร่ครับพี่หนึ่ง
รู้ตีแล้วแหละวะจำมันไม่ได้วะ
ไม่รู้ <laughs> จำไม่ได้
ที่6ครับ
วันนี้วันพุธที่6มากับน้าหนึ่งครับนี่ หมายท่าจีน ไม่เคยตกได้เลยทั้งชีวิตปลาช่อนแค่ตัวเดียว มาลงเรือขนาดนี้ต้องได้สักตัว เช้าเช้านี่ไอโดหรือไอช่อนนะพี่
ได้ทั้งคู่ครับ
นะ อันนี้ไอโดใช่ไหมไอช่อนก็มีสิทธิ์กัดได้นะ
ช่อนใหญ่กัดได้นะ แต่โอ้โหบางทีเล็กๆก็เอาเหมือนกัน
เหรอ
ปลาเยอะพี่
เอาสิ
เยอะไหม
วันพุธสีทองว่ะพี่ <laughs> โรงเรียนไหนไม่รู้ ครับ ครับพี่ เดี๋ยวกระบะไม่น่าพอใส่ปลาหรอกมั้งพี่
ขึ้นมานั่งกินเบียร์ต่อเลย
นะอุ้ยได้พี่
ร้านเนี่ย
<laughs> ดุเดือดไปปะ อาจารย์ถึงเล่นดุเดือดเลย ยัดเข้าไหนอะพี่ ตีขอบนี่ฮะพี่ อ๋อเดี๋ยวไหลไหม เอาว่ะเริ่มก่อนเลยผมให้เริ่มก่อน ไอหมานมันทำเมื่อไหร่มันก็ได้ ขออย่างเดียวขอไม่เกี่ยวหูกันนะนี่ดูผมนะ
เยอะไว้จัง
กลางน้ำมีปะ นี่วัดอะไรเนี่ย วัดอะไรพี่
ปัดเพชรครับ
พันเพชร เอาวะ
ใจเย็นใจเย็น
เอาดิตาย
ใจเย็นเดี๋ยวถึงมา
เนี่ยคนมันจะดวงดีผมทำอย่างเงี้ยมันก็กิน ต้องไงอ๋อบอกใบบัวด้วยนะ
เดี๋ยวแปะให้
โอ้ดูอาจารย์เอาอาจารย์ เกี่ยวหูซะ
เหี้ยลืมอัดวิดีโออีกไอ้สัตว์
อาจารย์อยู่
ตีเลยเนี่ย ยัดให้พยายามตีถึงฝั่งนะ
นะ สวัสดีครับนี่ไม้แรกครับ แบบนี้ก็
พูดสิครับ
ไม่ฟู่มีอะไรฟู่อ่ะพี่ผมไม่มีคำว่าฟู่หรอก
มีชะโดนะหมายเนี้ย นี่ตีข้างในนี่ดิ
นะ
ประกอบไม่มีเหรอพี่
ไม่มีนะครับ ช่อน ดันมา น่าจะอยู่ในผักบุ้งเอ้ยในผักกระเฉด
โอ้ขึ้นมะพร้าวไปแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยนี่ไงอ้
โอ
ยู่ปะ
ไม่อยู่พี่
ถ้าช่อนนี้ไม่เล็กนะ ผมบอกแล้วมันตามเหมือนตามเลยผมถ่ายไม่เห็น
อาจารย์ดึกอะไรวะมาแทรกพี่มา
ไม่มัน
ถ้าเป็นไอโดก็รุ่นอ่ะโดรุ่น
เดี๋ยวไอ้ช่อนเหลือเดียวเนี่ยที่เราจะเอากันเนี่ย
ไม่รู้เอาหมดอะเราเป็นตำรวจฟ้าพี่
เฮ้ยโอ้ดูลมมันพัดไปดิ
ดูดิดูดิ
ลมมันพัดไป
เห็นกัดแล้วก็เอาใหญ่เลยนะ
ได้
เล็กนะเนี่ยถ้าช่อนตัวเนี้ย
บึบเลยนะพี่นะ
อัพนะตัวเนี้ยแต่ถ้าชะโดก็โลกว่าๆแล้ว
เฮ้ยมันตามมาอีกแล้วได้
ผมมองไม่ค่อย
โอ้ยเฉียดหน้าไปติดหนึ่งเมื่อกี้นะ ใช่
จังหวะลูกตี
เฮ้ยอะไรอาจารย์
เพิ่มแม่เหล็กขึ้นอีกนิดดิ เพิ่มแม่เหล็ก
ตะกี้ผมงัดแรงไป เฟี้ยงแรงไป
กระชาก
ใช่
ขอลงระเบิด
ทำไมอ่ะอาจารย์ กวนปลาจานหนึ่งก่อน
บรรยากาศโคตรเฟี้ยวครับ
เราเสาร์อาทิตย์ โอ้โห ยังไม่ไป
เอาว่ะปลา
โอ้โหตี ขึ้นฝั่งหมดนิด
อ่า
โอ้โหบรรยากาศโคตรได้เลยอะ ดูดิ
พยายามไล่ตีคือข้างนอกแล้วค่อยๆไล่เข้าข้างใน เก็บปลาข้างนอกก่อน
โอ้โหน้ำตีนี้ไอ้ช่อนแน่เลยครับ
โอ้โห
ไม่เร็วหรอก ช่อนช้าๆหน่อย
มันตามไม่ทันใช่ไหม
ไม่น้ำมันตื้น
อ๋อนี่ครับ
น้ำมันตื้นแล้วมันเนี่ยมันกัดแล้วก็มันลากไป
ตัวไม่น่ารอดนะ
ตีไม่ดีโทษลมเสยเว้ย <laughs> บ่ะนะโมมันโก้จริงๆ เอ้ยมันมีเชือกนี่หว่ามั้ง อ้าว
มีต้องไหน ต้องไหน ไป
โอ้ได้
เอาเรือไม่อยู่
เฮ้ยกันเข้าไว้กัน
เรือมีเกาะด้วย แป๊บหาที่เกาะก่อน
โอ้ยเฮ้ยนั่นไงนั่นไงมาอุ้ยตัวเบลเลอร์เลยวะ อาจารย์ฝั่งนู้นใช่ปะผมฝั่งนี้เองวะ อาจารย์ห้ามมาหลังมานะห้ามมาหลังมา
เนี่ยมันมาอย่างนี้แล้วเนี่ยเรือ
ห้ามมาหลังมานะ
โคตรแข็ง โอ้โห
ลมมันแรงลมมันแรง
สั้นๆก่อน เก็บใกล้ๆก่อน
เราจะประสบความสำเร็จไหมพี่วันนี้
ทีเดียวก็ประสบความสำเร็จอะ
ตีตะลิ่งแล้วก็วนกลับมา ไอ้ไม้เหี้ย <laughs>
ตียากนะเนี่ย
นะ ยากเนี่ย